วันนี้นะคะก็จะมาทำการ เอ่อ ให้ดูนะคะว่ากระเป๋า Giordano นะคะ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ใส่สีแดง คือข้างในมันมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้คือตัว ยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ เปิดมาก็จะเป็นบัตรนะคะ การันตีนะคะ รุ่นก็ตามนี้เลยค่ะ รายละเอียดนะคะ แล้วก็ ปึ้ง หูจับ โอเค ด้านข้างนะคะ รหัสเขาจะตั้งไว้ที่ ศูนย์ศูนย์ นะคะ ล้อ เป็นแบบ แปดล้อนะคะ ปึ้ง อ่ะ มาดูฝั่งนี้ ด้านหลังของกระเป๋า ด้านฝั่งหูจับนะคะ เออ ฝั่ง ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่เราแบบ หูจับมันอยู่ฝั่งนี้นะคะ ทีนี้เรา ปึ้ง แล้วด้านข้างนี่สามารถที่จะขยายได้นะคะ เนี่ยค่ะ ซิปขยาย เนี่ยค่ะ มันก็จะขยายออกมาได้อีก นี่เราก็รูดคืนก่อนนะคะ มาเราจะเปิดดูว่าข้างในกระเป๋ามันมีอะไรมาให้บ้างนะคะ เด้งปุ๊บ ฟริงฟรุงฟริงว้าว ข้างในกระเป๋านะคะ สีสวยค่ะ อุ้ยแถมอะไรมาให้ด้วยเนี่ย ดูหน่อย ว้าว แถมผ้าคลุมกระเป๋ามาให้นะคะ หนึ่งใบ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าถ้าเราซื้อกระเป๋าสีอื่นน่ะ ผ้าคลุมจะสีเดียวกันไหมนะคะ แล้วก็มีบัตรอะไรเนี่ย อ๋อ คล้ายๆตัวแบบ ตัวตั้งแนะนำการตั้งรหัสกระเป๋านะคะ โว้วโว้วโว้ว อุ๊ย มีซิปแบบนี้ด้วย แบบอันเดิมมันจะไม่มีแบบนี้นะคะ ข้างในมีอะไรอ่ะ คือเราสามารถใส่ข้างล่างได้อีกชั้นหนึ่งอะค่ะ มันก็คงจะแบบกันชื้นหรือว่า ให้ดูรู้ว่าเป็นของใหม่อย่างเงี้ยนะคะ คือพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็ คือเราสามารถใส่ของแล้วก็รูดซิปตรงนี้ปิดได้นะคะ ส่วนฝั่งนี้ ก็เนี่ยค่ะ กด นี่ ใส่กระเป๋ายังไงอะไรยังไง แล้วก็ใส่ไป ถ้าสมมุติว่า แบบสัมภาระเราน้อยใช่ไหมคะ เราก็เลื่อนตรงนี้เอา เลื่อนได้ไหมอะ เลื่อนไม่ได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ โดยรวมแล้วนะคะ รู้สึกว่า โอเคเลยค่ะ กะ กะกระเป๋าใบนี้นะคะ อ่ะ ให้ดูอีกรอบนะคะ สีแดงค่ะ สีแดงค่ะ อ่ะ ซิปแป๊บนะคะ และนี่ก็คือกระเป๋า giordano นะคะ giordano นะคะ